สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่องของเหมียวคุงเฮฮา channel ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ ลาดพื้นกันนะคะ มาดูกันว่าจะทำได้ไหม ไปกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้ทำการซื้อปูนที่ร้านมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบแรกนะคะ เราซื้อปูนรอบแรกมาทั้งหมด7กระสอบค่ะ แล้วก็ทราย 21 กระสอบค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ปูน 1 กระสอบต่อทราย 3 กระสอบ จริงๆก็คือว่าต้องใช้หินด้วยค่ะ แต่ว่า หินคือว่าเราลาดเทเรียบร้อยแล้วค่ะ มันมีหินแล้วก็เลยว่าไม่ต้องใช้อะค่ะ ต่อไปก็ยก ปูนแล้วก็ทรายนะคะ ลงมาจากรถให้หมดนะคะ ก็มีพ่อกับน้องนะคะ เป็นคนยกลงค่ะ นี่พ่อก็ทำการเททรายค่ะ ทราย 3 กระสอบนะคะ ต่อปูน 1 กระสอบค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เทไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนเรานะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการผสมปูนกับทรายนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะผสมผสมไปนะคะ จนปูนกับทรายเข้ากันนะคะ พ่อก็ไม่รู้นะคะว่าเราตั้งกล้องอัดคลิปนะคะ ก็เอากระสอบมาบัง <laughs> เราก็ผสมผสมไปเรื่อยๆนะคะ ผสมไป ดูนะคะ ดูพ่อเราโหแข็งแรงมากเลย ยก ปูนคนเดียว แบกปูนคนเดียวดู เก่ง เก่งมาก เก่งมาก <laughs> เอายกได้ไหมยกได้ได้ ว้าว เยี่ยม พักก่อน พักก่อนนะคะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้จ้างรถผสมปูนนะคะ มาลาดเราก็ผสมกันเองนะคะ ก็มันก็ เหนื่อย แต่ว่ามันก็สนุก ไปอีกแบบหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ไปด้วย ซึ่งไม่เคยผสมปูนเลย ไม่เคยทำงานแบบนี้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ ได้ทำแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าแบบเห็นใจ คนงานก่อสร้างเลยค่ะ คือว่าเขาต้องเหนื่อยมากกว่าจะได้เงิน กว่าจะได้ค่าแรงมาเนาะ ก็ทำแล้วก็คือแบบเข้าใจแบบคนก่อสร้างเลยอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ แรงงานก่อสร้างนะคะ สู้ๆค่ะ บุคคลเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของเราด้วยค่ะ เขาทำให้เราแบบไม่ท้อแล้วก็สู้ชีวิตค่ะ หลายๆคนอาจจะถามว่าแม่เราไปไหนนะคะ แม่เราก็ มาขูดขนหมูนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราอะค่ะทำธุรกิจแคบหมูนะคะ เป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ ขายตามตลาดนัดอะค่ะ ก็แม่ก็ทำแคบหมูส่วนเราพ่อแล้วก็น้องก็จะเป็นคนทำหน้าที่ในส่วนของราดปูนะคะ แล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยนะคะ ขายทางหน้าเพจอะค่ะ ชื่อเพจว่าเหมียวคุง เฮฮาพาแซบค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตในส่วนของการทำแคบหมูนะคะ ลงให้ดูนะคะฝากทุกคนนะคะ พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรอบ2นะคะ รอบ2พ่อก็ไปเอาปูนกับทรายมานะคะ ไปเอามาที่ร้านค่ะ ปูนทั้งหมด9กระสอบค่ะ แล้วก็ทราย27กระสอบนะคะ ตอนนี้ก็ขอพักกินน้ำพักเอาแรงก่อนนะคะ กินน้ำก่อน หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมถึงไม่จ้างรถผสมปูนมานะคะ เพราะว่าเราก็ยังพอมีแรงทำได้นะคะ เราก็ทำไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ ก็เลยว่าผสมกันเองนะคะ เพราะว่าก็มีแรงผสมกันได้ค่ะ เราก็ช่วยพ่อยกปูนยกทรายลงจากรถนะคะ แล้วก็จะได้ทำการผสมปูนค่ะ ก็ จริงๆแล้วเราก็เริ่มทำนะคะ ทำ ตั้งแต่9โมงนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็มาดูกันว่าจะเสร็จประมาณกี่โมงนะคะ นี่ก็ เราก็จะราดพื้นหน้าบ้านด้วยค่ะ หน้าประตูรั้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นหินนะคะ แม่ก็สไลด์หมูอยู่นะคะ ก็แม่ทำคนเดียวค่ะ เพราะว่าเราพ่อแล้วก็น้องค่ะช่วยกัน ราดพื้นนะคะ ก็เอาน้ำมะพร้าวมาให้แม่ค่ะ ให้แม่กินนะคะ ให้แม่พักเอาแรงหน่อยแม่ก็ได้มีกำลังใจค่ะ ต่อไปก็เอาน้ำมะพร้าวมาให้พ่อกินนะคะ พ่อก็บอกว่า เฮ้ย เอามาให้กินบ่อยจัง พ่อจะได้นอนไหมเนี่ย ตอนคืนพ่อจะนอนหลับไหมเนี่ย พ่อบอกว่าเดี๋ยวตื่นมาเยี่ยวทั้งวันเลย เอ้ยไม่ใช่ตื่นมาเยี่ยวทั้งคืน อันนี้นะคะก็มานอนพักเอาแรงก่อน เปิดพัดลมแล้วก็นอนพักเอาแรงก่อนนะคะ ก็ลุกไปผสมปูนต่อนะคะ ก็ต้องรีบทำนะคะ ก่อนจะหน้าฝนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ก็ทำไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าฝนมาก็จะทำลำบากนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการฉีดน้ำค่ะ เพื่อผสมปูนนะคะ แล้วก็ เกลี่ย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 ผสมปูนนะคะ ให้พื้นมันเสมอกันนะคะ แล้วก็จะได้มาทำการปาดปูนนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็เหนื่อยมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าเหนื่อยยังไงก็สู้ค่ะ สู้สู้สู้ไม่ถอยเลยค่ะ ฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเหมียวคุงเฮฮาด้วยนะคะ ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ อ้อลืมคำว่า channel ด้วยค่ะ ชื่อช่องเต็มๆว่าเหมียวคุงเฮฮา channel นะคะ ฝากพี่ๆน้องๆแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3:30 นะคะ ก็เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำสบายๆชิลๆค่ะ ก็มีลุงอยู่ตรงข้ามบ้านนะคะ เขาเห็นทำกันเหนื่อยๆ เขาก็มาช่วยค่ะ ก็มีกัลยาณมิตรที่ดี คือว่ามีเพื่อนบ้านดีมากเลยค่ะ เราก็เป็นคนเกลี่ยปูนผสมปูนให้เข้ากันนะคะ ก็พ่อก็จะเป็นคน ปาดปูนนะคะ พ่อปาดแบบปาดสวยมาก พ่อนี่คือว่าเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพ่อก็แต่ก่อนก็เคยทำอาชีพก่อสร้างมาก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว แต่ว่าพ่อมาขายของค่ะ แต่ว่า คือว่าแบบพ่อคือเก่งมาก แม่ก็เก่งมากๆเลยค่ะ พ่อก็มีบ่นเรานิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ พ่อก็บอกว่าปาดให้มันดีๆหน่อย เพราะว่า ไม่ใช่ผสมปูนให้มันดีๆหน่อย เพราะว่าพ่อปาดลำบากปาดยากนะคะ ก็เป็นประสบการณ์ของเราไปอีกแบบนึงค่ะ จากที่ไม่เคยทำก็ได้ทำค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเสร็จๆนะคะ เราก็ได้ทำการปาดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ พอเราปาดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการล้างเครื่องมือ พวกเครื่องมืออุปกรณ์ช่างอะค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ล้างรองเท้าบูทให้สะอาดค่ะ แล้วก็ล้างมือ ล้างแขน ล้างขานะคะ แล้วก็นำมะนาวนะคะ ก็มาถูๆถูๆมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ถูขาแล้วก็ค่อยไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงค่ะ เพื่อที่ปูนจะไม่ติดที่นิ้วมือแล้วก็นิ้วเท้านะคะ มันจะเป็นคราบค่ะ เราก็เลยต้องใช้มะนาวในการถูแล้วก็ค่อยไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดค่ะ